พิธีกรดังหมดสัญญาพรีเซนเตอร์ ห้ามใช้รูปและคลิปจะมีผลทางอาญา ต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์พิธีกรสาวชื่อดัง ล่าสุดก็ได้ประกาศผ่านไอจีส่วนตัว ระบุว่า ประกาศการหมดสัญญาว่าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ ให้กับผลิตภัณฑ์ออร่าบลูของต้นหอม ได้สิ้นสุดลงแล้วมาสักพัก ซึ่งทางบริษัทผู้ผลิตได้มีการแจ้งให้กับตัวแทนจำหน่ายได้รับทราบอย่างเป็นทางการไปแล้วถึง2ครั้ง หอมขอเรียนแจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่า การใช้ภาพหรือคลิปหอมเพื่อการพาณิชย์โดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นการละเมิดสิทธิ์ ซึ่งจะมีผลทั้งทางแพ่งและอาญา ท้ายนี้ขอบคุณบริษัทผู้ผลิตที่ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือเราเป็นอย่างดี จึงเรียนมาเพื่อทราบ ศกุนตลาเทียนไพโรจน์เพื่อให้หลีกเลี่ยงการละเมิดสิทธิ์ สินค้าที่หอมยังคงอยู่ในสัญญา และสามารถใช้รูปได้มีดังนี้ 1. ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มวิตามิน DR Drink ยังอยู่ในสัญญาว่าจ้าง 2. คอลลาเจนฮาดาโนะยังคงอยู่สัญญาว่าจ้างพรีเซนเตอร์ 3. ผลิตภัณฑ์ครีม whitening ลูกาอีฟตัวเดียวที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ หอมขอบคุณตัวแทนหลายท่านและบริษัทผู้ผลิตที่ให้ความร่วมมือกับหอมเป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีตัวแทนหลายท่านเพิกเฉย หอมอยากให้จบอย่างดีที่สุด เพราะทุกคนคือคนกันเอง แต่วันนี้พอหอมทำครีมลูกาอีฟที่เป็นของหอมเอง เลยก่อให้เกิดความสับสนของลูกค้าหอม กลายเป็นอะไรที่มีหน้าหอมทุกคนก็จะซื้อ หรือมีปัญหาใดก็จะมาหาที่หอม มันเป็นการเพิ่มงานให้แอดมินฝั่งเราด้วย เผื่อลูกาอีฟขายได้ร้อยล้านพันล้าน แอดมินเราจะยุ่งมากนะคะ เอาเป็นว่าแจ้งมาเพื่อทราบ บังคับว่าต้องทราบนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังกันเนาะ รักทุกคนค่ะ